สวัสดีครับ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับ เวลาเราเชื่อมต่อ Wi-Fi อยู่ที่บ้าน ชอบมีให้เราเลือก 2 คลื่นความถี่ครับ อย่างเช่น 2.4 GHz หรือ 5 GHz ครับ เอ๊ะแล้วเราจะเลือกใช้ตัวไหนล่ะครับ หลายๆคนอาจจะมีข้อสงสัยนะครับ วันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังแบบง่ายๆครับ คลื่นความถี่ 2.4 GHz นะครับ หรือ 5 GHz นะครับ จะอยู่บนเราเตอร์นะครับ ที่เรียกว่า Dual Band ครับ หรืออยู่บนมาตรฐาน IEEE 802.11 AC ครับ รูปแบบการทำงานที่สังเกตได้ง่ายนะครับ ในเราเตอร์จะเขียนว่า AC 1200 นะครับ นั่นหมายความว่าเราเตอร์ตัวนี้นะครับ สามารถส่งสัญญาณในการรับส่งข้อมูลนะครับ ได้สูงสุดถึง 1,200 เมกะบิต per second ครับ แต่เอ๊ะแล้วมันจะแบ่งแยกคลื่นความถี่ทำไมล่ะครับ มีหลักการอย่างนี้ครับ ไม่ใช่ว่าเราเตอร์ตัวนี้จะสามารถส่งได้ถึง 1,200 เมกะบิต per second เลยนะครับ เขามีการแบ่งแยกออกเป็น 2 คลื่นความถี่ครับ คลื่นความถี่ 2.4 GHz จะสามารถส่งสัญญาณได้สูงสุดถึง 400 เมกะบิต per second ครับ แต่ถ้าคลื่นความถี่ 5 GHz นะครับ จะสามารถส่งสัญญาณได้สูงสุดถึง 800 เมกะบิต per second ครับ นั่นหมายความว่าเอาคลื่นสัญญาณความถี่ทั้ง 2 คลื่นครับมารวมกัน จะได้ค่าเท่ากับ 1,200 เมกะบิต per second ครับ แล้วเราจะเลือกใช้ตัวไหนล่ะครับ ก็ขึ้นอยู่กับอะไรครับ ขึ้นอยู่กับสื่อที่เราใช้งานครับ อย่างเช่น ถ้าผมใช้ในการดูหนังฟังเพลงครับ ดูหนังในรูปแบบของ 4K เล่นเกมออนไลน์นะครับ ผมก็ควรจะแนะนำให้เรียกใช้คลื่นความถี่ 5.0 GHz ครับ ซึ่งมีความเร็วในการรับส่งข้อมูลที่สูงกว่า แต่ในที่นี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ด้วยนะครับว่าอุปกรณ์นั้นสามารถรองรับได้หรือไม่นะครับ วันนี้ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ ให้เราเรียกใช้งาน Wi-Fi ที่บ้านได้อย่างถูกใจครับ ว่าจะใช้อยู่ที่ 5 GHz หรือว่า 2.4 GHz นะครับ ขอบคุณมากครับ